สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับวันนี้นะครับ เก่งก่อนเกม นะครับ ก็จะมาพูดถึงเกมการแข่งขันนะครับ คาราบาวครับ หรือว่าในแอดครับนะครับ ในรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับ หลังจากนัดแรกนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะฟูแล่มไป นะฮะ2-1เพราะฉะนั้นความต่างความห่างของสกอร์อยู่ที่ 1-0 หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับ มี อีกคู่หนึ่ง คาดว่าจะ เป็นคู่ชิงของลิเวอร์พูลคาดว่านะ เราไม่ได้หวังว่าฟูแล่มจะเข้าไปคุยเข้าไปชิงกับเชลซีหรอกนะ เมื่อคืนนี้นะฮะเชลซีนะครับ เปิดบ้านยำใหญ่ใส่พริกหอมใส่กระเทียม ใส่มะนาวนะครับ ยำใหญ่ใส่มิดเดิลสโบไป6-1นะครับ ประตูได้เสียรวมกันนะครับสองเกมก็6-2นะครับ เมื่อคืนต้องบอกว่า ไอ้ที่ร้อนแรงก็คือโคพาเมอร์ แล้วก็การเข้าทำของเชลซีเมื่อคืนดูวูบวาบ แล้วก็น่ากลัว และที่สำคัญคือคมมากเมื่อวานนี้นะครับ ได้ไปถึง6ประตู เรียนตามตรงนะครับ หนูได้ดูแค่ครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังหลับ เพราะว่าต้องตื่นเช้ามาทำงานนะครับ ก็เลย สารภาพบาปตรงนี้เลยว่าได้ดูแค่ครึ่งเดียวนะครับ ตื่นเช้ามาเช็คผลโอ้ 4-0 มันไม่มีทางอ่ะ มันไม่มีทางที่ มิสโบจะกลับมาตีเสมอ 4-4 แล้วผ่านเข้ารอบมาด้วยประตู 5-4 มันยากมาก หนูก็เลยนอนเถอะนะ <laughs> เปิดการ แต่ดูจากเกมครึ่งแรกนะครับ ก็ บอกเลยว่าเชลซีเขากลับมาแล้วนะครับ แต่ก็ต้องดูว่า นัดต่อไปที่เขาชิงกับเราขอให้เขากลับไป อย่าเพิ่งกลับมานะครับ เชลซีตอนนี้หนูว่าฟอร์มก็คือไปไปมาๆนะครับ ก็3วันดี4วันไข้นะครับ แต่เมื่อคืนนี้ สำหรับหนูแล้วการดูเกมรุกของเชลซีมันดูดุดัน นะครับ ดูมีประสิทธิภาพ แต่หลักใหญ่ใจความแล้วมันก็เกิดขึ้นจาก ประสบการณ์ของผู้เล่นมิดเดิลสโบ คือไมเคิลคาริกนะอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์อยู่ที่7ไม่ใช่ ตอนนี้ไม่ได้ที่7แล้ว กองกลางนะฮะยอดทีมแห่งกองอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นโค้ชให้กับมิดเดิลสโบ นะฮะ คือต้องบอกก่อนว่าพอไมเคิลคาริกเข้ามาคุมมิดเดิลสโบเนี่ยผลงานมันก็ดีขึ้น แล้วก็เกมการ รูปแบบการเล่นนะครับเขาเข้ามาเหมือนแบบ มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มิดเดิลสโบรซึ่งหนูไม่ได้ติดตามหรอกนะมิดเดิลสโบรแต่ว่าเขาบอกกันว่า พอไมเคิลคาริกเข้ามาแล้วฟอร์มมันดี โดยเฉพาะบอลถ้วยนะครับก็ ชนะทีมใหญ่ๆมาพอสมควรนะฮะทีมที่เหนือชั้นกว่าแหละนะจะว่าเยอะทีมใหญ่เลยทีมที่เหนือชั้นกว่า สุดท้ายแล้วนะครับ เราคิดว่ามันจะมีปาฏิหาริย์เล็กๆหรือปาฏิหาริย์ใหญ่ๆ สักหน่อยนะฮะ ไม่มีเลยนะครับก็เรียบร้อยตามที่หลายคนคาดก็คือเละนะฮะ เชลซีผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศในฟุตบอลในแอดคัพ กับใครนั้น <laughs> กับใคร ก็ขึ้นอยู่กับว่าคืนนี้นะครับ คืนนี้นี่ จะมีลงเตะอีกหนึ่งคู่ นะครับ นัดที่2ในรอบ semi-final หรือว่ารอบรองชนะเลิศ นะครับนั่นก็คือ ลิเวอร์พูลนะครับจะบุกไปเยือนบ้านของเจ้าสัวฟูลแลม อย่างที่หนูกล่าวไปนะครับว่าความได้เปรียบของลิเวอร์พูลก็คงจะ เป็นเกมแรกนะฮะมันอาจจะไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเชลซีเพราะเชลซีเกมแรกแพ้มาแต่โชคดีที่นัดที่2เขาเล่นในบ้านเขา นะครับมันก็จะเลยกำราบมิดเดิลสโบรไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะตูดบานกันเลยทีเดียวเชียว ครับ ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านแอนฟิลด์ชนะมา2-1เพราะฉะนั้น ลิเวอร์พูลสามารถแพ้ได้ 1-0 เพื่อต่อเวลา นะครับ แต่ถ้าไม่แพ้ก็คือลิเวอร์พูลทำประตูไม่ได้ฟูแล่มทำประตูไม่ได้ก็ลิเวอร์พูลจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับ เชลซี นะครับ มาพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดนะฮะของทีมลิเวอร์พูล นะครับที่ ไปเยือนนะฮะบอร์นมัธแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ใช้ไล เปล่งปลั่ง ประกายวิบวับวิบวับนะครับทำให้เด็กหงได้อิ่มอกอิ่มใจกันนั่นก็คือบุกไป ยำนะฮะยำใหญ่เล่นแค่ครึ่งเดียว สามารถยำบอร์นมัธไปได้4-0นะครับ อ๋อเมื่อคืนนี้ขอย้อนหนูยังพูดไม่จบ เขาบอกกันชอบพูดวิพากษ์วิจารณ์ไปเรื่อยนะฮะเอาจริงๆเมื่อคืนนี้ ถามว่าเชลซีคมไหมก็คม แต่ หลักใหญ่ใจความแล้วความผิดพลาดมันเกิดขึ้นมาจากผู้เล่นของมิดเดิลโบเองที่ยึดมั่นถือมั่นในจะเล่นตามอุดมการณ์ของ ไมเคิลคาริกที่วางแผนไว้ก็คือต่อบอลหน้าโกก้าต่อบอลกล้า ทำชิ่งกันสุดท้ายแล้ว เชลซีเขา press ไว นะครับอันนี้พูดครึ่งแรกครึ่งเดียวนะครับครึ่งหลังไม่ได้ดูเพราะฉะนั้นหนูไม่ก้าวล่วงว่าครึ่งหลังหนูจะไม่นั่นไม่ ก็คือหนูถือว่า บางทีบางครั้งเนี่ยบอลมันนำโดนนำไปแล้วเนี่ยเยอะๆเนี่ยควรจะปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น นะครับเข้าใจแหละครับว่าซ้อมมาแบบนี้เข้าใจแหละว่ามั่นใจ ในแท็กติกของตัวเองเข้าใจในแผนการทำทีมเข้าใจใน ทุกๆอย่างที่โบโลอยากจะ เปิดหน้าแรกกับเชลซี แต่ด้วยความที่มันหมัดต่อหมัดแล้วมันหนักผิดกันเหมือนมวยคนละเวท นะครับก็เลยพ่ายแพ้ไปอ่ะย้อนกลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกครั้ง นะครับหลังจากที่ไปเยือนบอร์นมัธชนะมา 4-0 นะครับ ข้อดีของแฟนๆลิเวอร์พูลที่หนูรู้สึกว่า ในฐานะที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็รู้สึกมันมีข้อดีก็คือ นะครับ1ดาร์วิน นูนเยสทำประตูได้ ในพรีเมียร์ลีกนะครับ มันก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเขาเอง1นะครับ2ความคม นะครับ ที่ลิเวอร์พูลถามหา หรือขาดหายไปจากทีมมานานแต่นานนะครับในการจบสกอร์ ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อวันที่เจอกับบอร์นมัธคมจริง3ก็คือ เราได้เห็นตัวผู้เล่นเยาวชนที่เจอร์เก้นคล็อปดันขึ้นมา เพื่อจะมา ทดแทนหรือว่ามาช่วยผ่อนหนักผ่อนเบาให้กับรุ่นพี่นะครับในปีนี้หนูรู้สึกว่าอย่างที่หนูเคยบอกว่า ขนาดของทีมมันมีความใหญ่และยาวมากยิ่งขึ้น นะครับ มันก็เลยมีโอกาสที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีอาวุธให้คล็อปใช้งานได้เต็มไม้เต็มมือนะครับ ส่วนคืนนี้ นะครับ ก็หนูก็ยังไม่ดูนะว่ามันจะมีใครลงเล่นบ้างเห็นว่าเคอร์ติสโจนเจ็บกลับไป นะเจ็บไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาลงเล่นไหมแต่ว่าเห็นได้ข่าวว่าเคอร์ติสโจนก็ลงซ้อม คาดว่าน่าจะได้ลงคือหนูบอกเลยว่าถ้าเคอร์ติสโจนฟิต หรือว่าไม่มีปัญหาอะไรบาดเจ็บนิดหน่อยอะไรเงี้ย หนูว่าคล็อป ตอนเนี้ย คือซื้อใจเคอร์ติสโจนคู่กับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ หนูว่า นัดเนี้ยคล็อปเน้น เพราะว่าโอเค รอบก่อนหน้านี้มันอาจจะมีแบบว่าชิวๆบ้าง เอาเด็กลงเยอะบ้างมีแค่ตัวหลักๆประจำตำแหน่งแต่ละแดนแต่ละแดนแค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันทุกอย่างมันอยู่ในกำมือของลิเวอร์พูลแล้ว ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะผลการแข่งขันที่ดีในนัดแรกมา2-1เพราะฉะนั้นนัดเนี้ยขอแค่ไม่แพ้ลิเวอร์พูลจะผ่านเข้าไป ชิง นะครับ ชนะเลิศในถ้วย เนี่ยถ้วยการกุศลเนี่ยหรือว่าถ้วยแอดคัพ หรือจะเรียกมิกกี้เมาส์คัพก็แล้วแต่เขาจะใครจะ ด้อยค่าให้ค่าจะบูลลี่จะอะไรก็แล้วแต่นะแต่คือมันก็คือถ้วย trophy อีกหนึ่งรางวัลหนึ่งถ้วยที่ หนูเชื่อว่าต่อให้มันเล็กแค่ไหน ไอ้ทีมที่ไม่เคยได้มา มันก็อยากได้ มันแค่บอกว่าเวลาไม่ได้ก็ดีละไม่ถ้วยเล็กไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว มันคือ trophy อ่ะ มีทีมไหนไม่อยากได้ trophy trophy มันคือเครื่องหมายการันตีความสำเร็จในฤดูกาลนั้นๆ เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าไม่เอาถ้วยนี้ไม่เอาถ้วยนี้ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาหรือไม่เอา สรุปแล้วมึงเอาทุกถ้วยแหละ <laughs> แต่เอาได้หรือเปล่าแค่นั้นเองถูกไหม นะครับก็ตามสายตาของหนูนะครับหนูคาดว่าตัวผู้เล่น คล็อปน่าจะเน้นผลพอสมควรหมายความว่าก็คงส่งไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากจาก11ตัวจริงที่ลงไป บูกับบอร์นมัธอะ ซ้ายหนูก็ว่ายังเป็น โจรับจบ นะครับผู้รักษาประตู อาจจะเป็นควีป ไม่รู้นะแต่ถ้าสมมติคล็อปเอาชัวร์หนูว่าก็ส่งอะไรส่งแบเกอร์ นะครับ เซนเตอร์ก็ อาจจะเป็น ยาเรลควันซ่ากับอิบราฮิมาโกนาเต้ นะครับแบ็คขวาก็จะคอนเนอร์แบดลี่นะครับเป็นเยาวชนที่เล่นดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ดีแบบดีอะชอบ เราได้เห็น ความ ดุดันในการเล่นนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงเห็น passion หลายอย่างในตัวคอนเนอร์แบดลี่แล้วก็รู้สึกว่า ดีอะมันเริ่มฟินนะครับอยากให้คล็อปทำแบบนี้มานานแล้วนะเปิดโอกาสให้กับเยาวชนของเราขึ้นมา เพื่อจะได้ อย่างน้อยขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ๆถึงแม้ว่าเติมเต็มได้ไม่เต็มร้อยแต่มันก็ยังมาช่วยประคองให้ทีมมันได้ผลการแข่งขันที่ดีแล้วก็ผ่านพ้นไปได้แต่ละแมตช์เนาะ อ่ะมาที่แดนกลางนะครับ แดนกลางสำหรับหนูเนี่ยหนูมองว่าตัวหลักน่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ นะครับ แล้วก็ ไม่แน่นะ หนูว่า อาจจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หนูว่าคล็อปน่าจะ drop โจน ถ้าคิดว่าโจนยังไม่ฟิตเต็มที่สมบูรณ์คล็อปอาจจะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปสุดสัปดาห์อันนี้ เอากราฟินแบกลงมานะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กราฟินแบกอีกตัวหนึ่ง หนูว่าฮาวิเอเลียตเพราะว่าฮาวิเอเลียตได้ถูกเปลี่ยนตัวออกเมื่อนัดที่แล้วนะครับ แผงกองกลางนะฮะสิ่งที่หนูคาดนะครับน่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ นะครับไลอันกราเฟนแบกแล้วก็ ฮาวิเอเลียตนะครับ ส่วนแดนหน้า นะครับ แดนหน้า หนูก็ว่าหลุยส์ ดิอาซน่าจะได้ลง นะครับ แต่น่าขอเป็น3ตัวเก่าก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผลมันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวค่อย ครอปค่อยแก้เกมนะฮะ ถนัดซ้ายนะฮะหน้าซ้ายน่าจะเป็นดาร์วิน นูนเยสหน้าขวาน่าจะเป็นหลุยส์ ดิอาซแล้วก็หน้าเป้าน่าจะเป็นดิโก้โชตานี่คือ11ตัวผู้เล่นที่หนูคาดว่านะครับหนูไม่ได้ดูจากไหนเลยนะคาดว่าจากใจล้วนๆนะฮะที่จัดตัวลงไปแต่ก็ มันต้องมีสลับสับเปลี่ยนจากนัดที่แล้วบ้างนะครับแต่หนูว่าคล็อปคงไม่ถึงขนาดแบบส่งบ๊อบบี้คลาร์ก โอเว่นเบคหรืออะไรเงี้ยลงเป็น11ตัวจริงมันดูเสี่ยงไปหน่อย นะครับถ้าความรู้สึกหนูนะหนูว่าคล็อปน่าจะเน้นพอสมควรว่าเฮ้ยเอายิงให้ได้ก่อนสมมุตินะอันนี้สมมุติ ถ้าครึ่งแรกลิเวอร์พูลทำสกอร์ได้สัก2ลูกอะไรเงี้ยโอเคเราอาจจะได้เห็นเยาวชนลงมา โลดแล่นในผืนหญ้าที่สนามของฟูแล่ม นะครับบ้านเจ้าสัว แต่ถ้า สกอร์มันอยู่แค่เนี้ยยังแบบไม่ได้ห่างเหินไปเท่าไหร่ หรือว่าไม่ได้ห่างออกไปหนูว่าคล็อปก็น่าจะยังเน้นเพื่อจะ เอาทีมเข้าชิงให้ได้นะครับอันนี้คือความคิดของหนูนะ ก็ ผลที่คาดว่านะครับ เอาเป็นว่า หนูฟันธงว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้แล้วกัน นะครับหนูฟันธงว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้ ส่วนจะมีดีถึงขนาดบุกไปคว่ำ วันก่อนพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอล ยิง 5-0 วันต่อมาลิเวอร์พูลกลัวน้อยหน้ายิง 4-0 นัดชิงชนะเลิศเมื่อคืนนี้เชลซียิงไป 6-1 ลิเวอร์พูลกลัวน้อยหน้าอาจจะยิงไป 5-1 ก็แล้วแต่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกไหม <laughs> พูดเหมือนจะถ่อมตัวนะ แต่ไม่ถ่อม <laughs> นั่นแหละก็เป็น ผลการแข่งขัน ที่หนูคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับหนูว่า แมตช์ชิงนะฮะหรือเราเหมือนเราได้เจอกันอีกครั้งในเมื่อ2 ปีที่แล้วก็คือลิเวอร์พูลกับเชลซี นะครับหนูเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้นะครับและวันนี้ ก็หวังเหลือเกินว่านักเตะของเราจะได้ โดดเด่นนะฮะโดดเด่นเป็นสง่าเล่นดีนะครับแล้วก็ทำตามอย่างที่เจอร์เก้นคล็อป เขาเชื่อใจแล้วก็ส่งหน้าที่ให้ไปลงทำหน้าที่ในสนามครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็หวังว่า เรา แฟนๆเดอะคอปนะฮะก็จะ ชื่นมื่นนะครับแล้วก็จะได้ผลการแข่งขันที่เรา ต้องการนะครับนั่นก็คือหนูเชื่อว่า มันใกล้แล้วหนูว่าคล็อปคงไม่กล้าที่จะเสี่ยงเอาเด็กลงไป แลกกับคำว่าการเข้าชิง นะครับหนูเชื่อว่าคล็อปน่าจะจัดตัว จริงแล้วก็เอาก่อนนะฮะเอาให้ได้ก่อน ถ้าสมมติว่า จบครึ่งแรกมาอย่างเงี้ยนำสัก 2-0 หรือ 3-1 อย่างน้อยหนูว่าครึ่งหลังคล็อปก็น่าจะเปิดโอกาสให้กับเด็กอีกเยอะ นะครับเพราะว่า ก็ คงจะเป็นไปตามนั้นนะครับ ครึ่งหลังอาจจะมันกว่าครึ่งแรกนะครับหนูเชื่อว่าแต่เอาจริงๆด้วยคำว่าสกอร์ตามของฟูแล่มเนี่ยเขาก็จะมาติดชึ่งฟูแล่มเขาพร้อมแลกอยู่แล้วและ ถ้าเมื่อไหร่คุณเปิดหน้าแลกกับ เครื่องจักรสีแดงแล้วเราก็ บอกเลยในฤดูกาลนี้นะเฉพาะฤดูกาลนี้ คุณ สามารถเป็นผู้วายชนได้ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่เราแพ้ตอนนั้นฮอตสเปอร์มานะฮะเรายังไม่แพ้ ใครเลยนะครับแล้วก็9 นัด 10 นัดหลังสุดนี้ก็ถือว่าสถิติดีมากๆนะครับ ก็หวังว่าเราแฟนหงแดงนะครับเราเดอะคอปจะได้ผลการแข่งขันที่ ชื่นมื่น ชื่นใจ นะครับคืนนี้ก็จะพยายาม อยู่ดูนะครับเมื่อคืนดูเชลซีได้ครึ่งเดียวตอนนี้ยังง่วงอยู่เลยต้องกราบขอโทษด้วยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่บอกว่าเฮ้ยมาอัดบนรถแล้ว อาจจะมีข้อผิดพลาดกล้องสั่นบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ต้องกราบขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วย นะครับ ถ้าเราเป็นแฟนหงแดงลิเวอร์พูลด้วยกัน นะฮะกดให้หน่อยนะครับเพราะว่าการกด Subscribe มันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งให้กับตัวหนูเองที่แบบ มีกำลังใจที่จะมาไลฟ์มีกำลังใจที่จะมาถ่ายคลิปเพื่อมาคุยมาพูดกับแฟนๆทุกคนนะครับ ถ้อยคำใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขอประทานอภัย อะไรไม่ถูกจิตถูกใจใครนะฮะก็ต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆนะครับเพราะว่ามันก็เป็นสไตล์ของหนูแหละเนาะ มันก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับมันเป็นไลฟ์สไตล์ของ การวิเคราะห์บอลหรือการพูดถึงเกมการแข่งขัน นะครับ ยังไงวันนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนละกันนะครับ ลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หวังว่าผลการแข่งขันเราจะ เป็นใจให้กับเหล่าเดอะคอปทุกคนเนาะ You will never walk alone เราจะไม่มีทางเดินแบบเดียวดายครับ <laughs> ขอด้วย